สุขสำบายดีครับพี่น้องกราบเฮือนกราบศาลกราบบ้านกราบซองครับ กราบพ่อแม่พี่น้องผู้มารับชมสุขคนนะครับ เด้อ มื้อนี้ก็ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ชวนชัยรถไถซิ่งชาแนลนะครับ มื้อนี้สิมาบอกวิธีการดันครับอ่า ดันดินเนาะพี่น้องอ่า ดันดินสำหรับมือใหม่เนาะ สิสอนดันดินมือใหม่ครับพี่น้อง ก็คือขั้นตอนแรกเนาะอ่า ผู้ใด มือใหม่สิเคยเป็นก็คือ ดันไปปุ๊บหัวเสียบปั๊บหัวเสียบปั๊บรถดับกระแทกดับกระแทกดับ อ่า ผมสิมีเทคนิคในการดันดินมาบอกพี่น้อง บ่ว่าสิเป็นรุ่น L รุ่น M รุ่น L สามสอง L ใดก็ช่างครับ B ยี่สิบเจ็ดก็เฮ็ดได้ครับ เทคนิคนี้ครับ ก็คือ ขั้นตอนแรกพี่น้อง นี่ครับ ไถ สถานที่มันสูงไว้ครับ นี่ที่พ่อไถไว้ครับพี่น้อง ไถ คือผมจะเอาดินตรงเนี้ย ตรงที่ไถเนี่ยครับ ลงไปมุมนู้นครับนี่ อ่า ขั้นตอนแรกคือเขาไถไถจุดที่มันสูงไว้ครับ ปุ๊บเขาจะเอาดินตำแหน่งนี้ ลงไปมุมพุ่นเนาะพี่น้องเนาะ อ่าไถครับ ไถไว้ ไถไม่ต้องไถหมด ไถเฉพาะจุดที่มันสูงที่เขาเถียวดินลงไปเนาะพี่น้องเนาะ อ่า แล้วก็พอไถเสร็จปุ๊บก็คือนี่ครับ สำหรับมือใหม่ที่ออกตัวระดับอยู่ไปเร็วกระดับอ่า ผมมีวิธีครับพี่น้อง ก็คือหนึ่งขั้นตอนแรกเลยพี่น้อง ให้ใส่เกียร์ ที่ต่ำและแล่นช้า อ่าเห็นเพิ่นดันเร็วๆเร็วๆจังซั่นเขาเจ้าเก่งแล้วครับ ก็คือถ้าเขาเป็นมือใหม่เขาก็ใส่ สมมุติว่า แอล สี่สิบ เนาะพี่น้องเนาะอ่า รุ่น คนออกหลายกับห้าสิบเนี่ยสี่สิบ ห้าสิบนี่ สิใส่อยู่ประมาณเกียร์สามเตาเด้อพี่น้องอ่าสำหรับมือใหม่ที่บ่เคยดันเลยเด้อครับ อ่าที่ดันยังบ่ทันเก่งที่บ่ทันคล่องอ่า สิฮู้ว่ารถเจ้าของใบมีด สิเลี้ยวสิช้าส่ำใดครับ อ่าเขาใส่ประมาณเกียร์สามเตาครับ คันผู้คล่องแน่ก็สี่เตาก็ได้ครับอย่าฟ้าวขึ้นเกียร์หนึ่ง อ่า พอ ใส่สี่เตาปุ๊บสามเตาปุ๊บเขาก็ยูไปเรื่อยๆครับ เล่นใบมีดไปเรื่อยๆมันสิบ่ดับมันสิบ่ บ่หัวเสียบเนาะเออเว้าง่ายๆซะมันหัวเสียบ มันหัวเสียบง่ายอ่าเราเฮ็ดให้เรารถดับเนี่ยถ้าเราไถเราดันเกียร์ สามเตา เกียร์สี่เต่าจังซี่ เฮาสิเลี่ยงใบมีดทันเนาะพี่น้องอ่าเวลารถรถแล่นไปรถมันสิกระดกหัวกระดกท้าย รถมันก็สิกระดกบ่เร็วเฮาสามารถเลี่ยงใบมีดได้ อ่าเทคนิคนะครับ พี่น้องลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อครับสำหรับมือใหม่เนาะ คันสำหรับมืออาชีพเขาเจ้าดันได้ฮอดเกียร์สามครับ <laughs> สำหรับผมก็เกียร์หนึ่งเกียร์สองแค่นั้นครับหนึ่งสองกระต่ายแค่นั้นครับ ประสิทธิภาพในการดันของ รุ่น L นี่ เกียร์หนึ่งสิอุ้มดินได้หลายครับเกียร์สองก็ได้อยู่แต่ว่าได้อุ้มดินบ่ได้หลายครับคันนี้คือกันครับ เกียร์สองก็ อาศัยว่าไล่เขาไล่ดินยาวๆครับ แต่คันเกียร์หนึ่งตอนขุดดินผมก็ต้องใส่เกียร์หนึ่งครับเพราะว่ามันอุ้มดินไปได้หลายครับ พี่น้องลองเฮ็ดเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อว่า สิเป็นคือคำผมเว้าบ่ อ่า ผมก็บ่เก่งดอกผมก็ไปฟังเขาเจ้ามาอีกเทื่อนึงแล้วผมก็มาปรับใส่กับรถเจ้าของครับ ผมก็มาเฮ็ดคือกันครับ โอ้ขออภัยด้วยครับมือสั่น <laughs> เทคนิคง่ายๆครับ ที่เขาบ่เคยดันเขามาดันนี่เขาสิเป็นเลยพี่น้อง อ่า เขากะ พอเริ่มคล่องแน่เริ่มจับจังหวะรถเจ้าของได้แน่ ก็เพิ่มเกียร์ขึ้นมาเป็นสี่เตาเออพอสี่เตาเริ่มเก่งแล้วเริ่มเลี่ยงใบมีดได้แล้วก็ขึ้นมาเป็นเกียร์หนึ่งครับ เออพอเกียร์หนึ่งเก่งแล้วก็เกียร์สองครับไปทีละสเต็ปครับพี่น้อง ผมลองแล้วที่คิดว่าเจ้าของสิเป็นเห็นเขาเฮ็ดง่ายๆ พอไปจับรถเขาไปซะแท้สิใส่เกียร์สองดันดินเลย เฮ็ดจังไดก็เฮ็ดบ่ได้ครับหัวซักหัวขวมเป็นคลื่น เฮ็ดจังไดก็บ่งามครับเฮ็ดบ่ได้อีหลีครับ อ่า พี่น้องลองเทคนิคนี้เบิ่งเด้อครับ ประสบการณ์ผมก็บ่หลายปีปานใดดอกครับแต่ผมก็พออยาก แชร์ประสบการณ์ให้พี่ให้น้องผู้ ผู้เฮ็ดบ่ทันเป็นบ่ทันเพิ่งออกรถใหม่ประมาณนี้นะครับ สำหรับมือใหม่นะครับสำหรับมืออาชีพอย่างดดราม่านะครับ <laughs> ผมก็บ่เก่งส่ำมืออาชีพเพิ่นครับแต่ผมก็อยากแชร์ประสบการณ์ผม บอกเล่าเก้าสิบให้พี่น้องรับฟังเนาะ เทคนิคนี้นี่ ผู้หญิงก็เฮ็ดได้ครับอ่า ว่าหนึ่งรถซ่าแล้วเฮาเลี่ยงใบมีดได้ทันอ่า นี่นะครับ กับเฮาต้องไถก่อนครับ เห็นรถไถฟอร์ดรถไถคันบักใหญ่ๆเขาเจ้าแบบ เห็นดินแล้วเขาเจ้าดันเลยดันเลยดันเลยนี่ รถน้อยๆจังรุ่น L รุ่น แอล สี่สิบ แอล สามสิบสองเขาไปเฮ็ดคือเพิ่นนี่ ยากขึ้นครับพี่น้องเฮ็ดบ่ได้อีหลี <laughs> แต่ขนาดหกสองผมแท้ๆนี่ ดินซ้ำใดซ้ำหนึ่งผมก็ต้องไถก่อนครับ เพื่อความเฮ็ดง่ายของรถเฮาครับพี่น้อง ไถก็อย่าฟ้าวไถเบิดงานเด้อครับ ก็คือเนี่ยครับ อันนี้ผมม้างกันแท้ออกเนาะ ไถบ่แม่นว่าไถเหมือนงานเราจังค่อยดันนะครับ มันสิบ่รู้ว่าหม่องใดสูงหม่องใดต่ำครับ ก็คือเฮาเมืองแล้วว่าจุดนี้มันสูงเฮาสิเอาดินลงพุ่น ให้พุ่นต่ำหม่องพุ่นต่ำอ่าเฮาก็ไถเฉพาะพื้นที่ที่มันสูงเนาะพี่น้อง อย่าไปไถเกินคันไถเต็มงานปุ๊บนี่ไถจนแล้วเลยนี่บ่รู้เลยครับว่าสิอยู่ไปจั่งใดพี่น้อง <laughs> มืดตึ๊บเลยครับ <laughs> ไถเฮาก็ต้องไถว่าจุดที่สูง ที่จุดที่เฮาสิเอาดินน่ะพี่น้องเทคนิคง่ายๆครับ ผู้ใดกะมือใหม่สำหรับมือใหม่เนาะที่ว่าออกรถสี่เจ็ดสี่เอ่อสี่ศูนย์ห้าศูนย์สี่ศูนย์เอ่อสี่ศูนย์มันอยากน้อยเนาะพี่น้องสี่ศูนย์มันอยากน้อยอยู่แล้วดันดินบ่เป็นนี่ลองเทคนิคนี่คือผมว่ามึงเด้อครับ รับรองว่าพี่น้องสิสามารถเหมาปรับที่ได้เลยครับอ่าเฮาก็เฮ็ดไปเรื่อยๆเฮาก็เฮ็ดราคาต่ำๆไปก่อนครับพี่น้องเฮ็ดตามสเต็ปเฮาไปก่อนครับเฮาก็อธิบายให้เจ้าของนาเพิ่นเข้าใจนำว่าเฮาก็บ่ทันได้เก่งปานใดแต่ก็เฮ็ดได้ครับอืมดันไปดันมาได้ก็เป็นครับพี่น้อง ไปไถนากันครับเทคนิคผมเจอตอพอเจ้าของเอาออกได้ ผมก็เอาออกครับ เอาออกให้เพิ่นปีต่อไปเขาเจ้ามาเห็นเขาเจ้าก็ถามเขาเจ้าก็ติดใจครับคันแท้คันใดมันกิ่วมันหยังแหน่ก็ปั้นลูกขึ้นให้เพิ่นน้อยนิดน้อยๆอ่าคันบ่หลายเกินครับพี่น้องหม้องใดขาดหม้องใดรั่วเฮาก็อุดให้เพิ่นครับอ่าบ่หาเพิ่นบ่หาตาบอกครับ เพิ่นก็สิติดใจเฮาเองครับพี่น้องอ่าติดใจเฮาเทคนิคการใช้งานครับ อี พี ต่อไปก็สิเป็น อี พี มาเว้าเรื่องรายได้เออรายได้รถเนาะกับงานที่เฮาจะรับรายได้รถกับงานที่เฮาจะรับว่ามันจะคุ้มบ่เฮาสิเฮ็ดจั่งใดเฮาสิพอค่างวดเออตอนนี้ผมหมดน้ำมันมื้อละพันครับรายได้พ่อซื้อมามื้อละมื้อละมื้อละพันสองครับพี่น้องขออภัยครับเว้าผิดมื้อละพันสองรายได้ผมอยู่สี่พัน สี่พันห้าขึ้นไปถึงห้าพันห้าครับ ประมาณนี้ครับ อ่าคันงานไถเด้อพี่น้อง ประมาณนี้ครับ ลางมื้อก็หมดประมาณพันหนึ่งก็ได้สี่พันห้าขึ้นครับ เพราะว่าบ้านผมนี่ไร่ละสองร้อยครับไถ ผมก็เลยต้องหางานหลายๆครับบ่ซั้นบ่พอค่างวดครับ พี่น้องทางไหนราคาแพงๆเฮ็ดงานบ่ทันก็คอมเมนต์บอกแหน่เด้อพี่น้อง ผมสิไปซอย <laughs> ผมสิไปซอย ผมสิไปซอยพี่น้อง <laughs> ไปซอยก็บ่แม่นบ่เอาเงินเด้ครับ เอาคือเก่าครับ <laughs> ไปซอย ให้ค่านายหน้าเลยครับ <laughs> คันงานหลายๆเอาบ่หมดอีหลีบอกเด้อครับพี่น้อง อีกจักสองอาทิตย์นี่ ช่วงนี้ผมกำลังพอมีเฮ็ดอยู่ครับ งานพอได้เฮ็ดแหน่อยู่ครับพี่น้อง กะ คลิปนี้ก็มาเว้าเรื่องปรับทีนะครับ ดันดิน สอนวิธีดันดิน กะฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามนำเลยนะครับ ช่องชวนชัย รถไถซิ่ง ชาแนล อ่า เป็นลูกเป็นหลานพี่น้อง กะคือเก่าเด้อครับ ผู้ใดคิดสนใจอยากจะออกรถอ่า คันอยู่ใกล้ๆเขตแถวแถวมหาสารคามนี่มาทดลองขับก่อนครับว่า มา ลองขับเหมือนผมก่อนครับว่ามันเป็นตา ออกรุ่นใดดีครับ มาถามเมืองครับ ผมให้คำปรึกษาได้ตลอดครับ บ่มีกักพี่น้อง มาทดลองเมืองก่อนเลยว่ารุ่นนี้ดีว่ารุ่นรุ่นใดงานแบบใดเฮาสิเอาแบบใดครับอ่า มันสิมีคำตอบในใจเลยครับ คันเฮาเมืองในโซเชียลอย่างเดียวมัน มันบ่คือสัมผัสจริงพี่น้อง กับทำงานจริงกับไอ้หน้างานจริงครับ เฮาสิรู้เลยว่ารถแต่ละรุ่นนี่สิต่างกันปานใดครับ เพื่อเพราะว่า เฮาจังค่อยบ่พลาดครับคันหนึ่งอะ ห้าหกปีเสียสิหมดเนาะพี่น้องเว้าซื่อๆซะค่างวดอะ เออมันแพงก็ ออกกะออกให้มันคุ้มครับแพงเกินกันนิดหน่อยกะ บืนสู่เอาดีกว่าครับผมว่า อ่า อ่ะสุขสำบายครับ เดี๋ยวมาเว้าเรื่องนี้ต่อไปครับ ติดต่อมาได้ครับ ใกล้เคียงเขตเขตมหาสารคามครับมาทดลองขับได้เลยเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ